พรานอุ่น ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิจ๊ะ
เออได้งั้นก็ไปกันเลย
หลังจากที่พรานอุ่นนำนางตาลแม่ของไอ้เพิ่มเดินเท้ามุ่งหน้าตรงไปยังบ้านของตาทูลใช้เวลาเพียงไม่นานทั้งสองก็มาหยุดอยู่ตรงหน้ากระท่อมของตาทูลเพียงมายืนอยู่หน้าบ้าน ทั้งกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบต่างๆตีขึ้นจมูกของพรานอุ่นกับนางตาลจนแทบจะอ้วกเมื่อพรานอุ่นกำลังจะอ้าปากเรียกตาทูลแต่ยังไม่ทันที่จะได้เรียกชายแก่อายุราว60คนนี้ก็เดินออกมาจากบ้านก่อนจะพูดด้วยเสียงธรรมดาอันนิ่มนวลว่า
นี่พวกเอ็งมีอะไรกับข้าหรือ ถึงได้มาหาข้ากันที่บ้านแบบนี้ มามาขึ้นมากินน้ำกินท่ากันก่อน ไม่มีอะไรหรอกครับตาทูล แค่ผมพาตาลแม่ของไอ้เพิ่มมาน่ะจะถามอะไรนิดหน่อยถามอะไรหรือพลานอุ่น เอาตาลเอ้ย อยากจะถามอะไรตาทูลก็ถามซะเลยสิ
คือ ตาพอจะเห็นไอ้เพิ่มมั่งไหมจ๊ะ ไอ้เพิ่มบอกกับฉันว่ามันจะไปล่าสัตว์ แต่นี่ก็ผ่านมา4 วันแล้วมันยังไม่กลับมาเลยจ้ะ กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน แค่ปกติ3 วัน มันก็กลับมาบ้านแล้วจ้ะ เมื่อตาทูลได้ยินคำถามนี้ซึ่งตัวแกเองก็คาดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องมีคนมาถามเรื่องไอ้เพิ่ม แม้จะเตรียมคำพูดไว้แต่ก็ยังแสดงอาการหน้าซีดพูดจาลนลานออกไปว่า
เห็นสิวันนั้นข้าเห็นมันกัดห้างอยู่บนต้นไม้ข้างๆลำธารกลางป่าลึกนู่นนะแล้วก็ได้เข้าไปทักทายคุยกับมันด้วย
คุยว่าอะไรจ๊ะ ทำไมมันถึงยังไม่กลับมา
คืออย่างงี้นะ เย็นวันนั้นนะข้าลากเก้งป่ามาได้กำลังจะลากไปชำแหละข้างๆลำธารพอเห็นไอ้เพิ่ม มันจึงทักทายว่ามันอยู่บนยอดไม้ เอ้าตาทูลครับมาล่าสัตว์หรือครับ เมื่อข้าได้ยินเสียงอันคุ้นหูอย่างไอ้เพิ่มทักทายผ่านสายลมเข้ามา ข้าจึงพยายามกวาดสายตามองหาท่ามกลางพงไพร แต่เหมือนกับว่ามันจะแกล้งข้านิ่งเงียบไปจนคิดว่าข้าน่ะหูแว่วเมื่อผ่านไปสักพักไอ้เพิ่มมันก็เข้ามาทักข้าอีกว่า นี่ตาทูลมองไม่เห็นผมจริงเหรอครับผมก็นั่งเล็งปืนทางอยู่บนห้างนี่ยังไง หลังจากที่ข้าได้ยินเสียงนั้นจึงหันไปมองบนยอดไม้ก่อนจะเห็นไอ้เพิ่มน่ะนั่งห้อยขาอยู่ข้างบนกำลังจะหันปืนมาทางข้า ข้าจึงตะโกนด่ามันไป แล้วก็ถามมันว่า เอ้ยไอ้เพิ่ม เอ็งเข้าป่ามาหลายวันแล้วยังไม่กลับอีกหรือ แม่เอ็งเป็นห่วงแย่แล้วนะปังป่านี้ ยังไม่ได้สัตว์เลยครับตาผมขอล่าสัตว์อีกสัก2 วันก่อน ถ้าหากว่ายังไม่ได้จริงๆผมจะกลับหมู่บ้านไปเองล่ะครับ หลังจากข้าคุยกับมันเสร็จแล้วจึงเอาเนื้อมาย่างกินก่อนจะเดินกลับหมู่บ้านมาเจอพรานอุ่นนี่แหละ
หลังจากนางตาลที่ฟังตาทูลแล้วจึงตอบกลับไปเพียงสั้นๆว่า ขอบคุณมากจ้ะ แต่พรานอุ่นที่ฟังตาทูลเล่ามานั้นไม่ตรงกับที่เขาพูดบอกกับตนในวันนั้นจึงเกิดอาการสงสัยกำลังจะพูดทักท้วงแต่ถูกนางตาลลากตัวกลับไปก่อนทำให้สีหน้าของตาทูลที่กลัวว่าพรานอุ่นจะหลุดพูดถึงกลับทำหน้าโล่งใจแต่เมื่อตาทูลเห็นนางตาลกับพรานอุ่นเดินจับมือกันออกไปจากบ้านของตนแล้ว ความโกรธและความหึงหวงในตัวนางตาลก็กำเริบ บวกกับอยากจะกำจัดพรานอุ่นที่เริ่มจะสงสัยตนเสือสมิงเฒ่าอย่างมันจึงพูดออกมาด้วยอารมณ์ที่โกรธแค้นว่า
ไอ้อุ่นมันชักจะรู้เยอะแล้วสงสัยกูไม่เข้าเรื่องแถมยังเป็นมารหัวใจกูอีก คืนนี้แหละมึงต้องตาย
หลังจากที่นางตาลพาพรานอุ่นเดินออกจากหมู่บ้านของตาทูลมาได้สักพักแล้วระหว่างทางที่กำลังจะกลับไปที่ยังบ้านของตนนั้นทั้งสองถูกเสือสมิงเฒ่าอย่างตาทูล แอบสะกดรอยตามมาเรื่อยๆโดยที่ทั้งสองไม่ทันรู้ตัวเมื่อเดินกันมาได้สักพักผ่านบ้านแต่ละหลังมาจนเกือบจะครึ่งทางแล้วพรานอุ่นเกิดอาการสงสัยในตัวของตาทูลมากจึงฉุกคิดอยู่ในใจขณะที่กำลังเดินอยู่จนนางตาลที่เห็นว่าพรานอุ่นนิ่งเงียบไปเธอจึงถามด้วยความสงสัยว่า เป็นอะไรไปเหรอพรานอุ่น
นี่ตาลเอ็งเชื่อที่ตาทูลบอกจริงๆเหรอ
ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาโกหกหรือพูดจริง แต่เมื่อตาทูลบอกแบบนั้นอีกอย่างไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องโกหกหรือเรื่องจริงด้วย คงต้องรอให้ถึงอีก2 วัน อย่างที่ตาทูลพูดแล้วกัน หากลูกชายฉันกลับมาแสดงว่าแกพูดจริง แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือโกหก
เออ งั้นก็ได้ ถ้าตาลสบายใจแบบนั้นน่ะ แต่ข้ามีอีกเรื่องที่อยากจะบอกเกี่ยวกับวันนั้น นั่นก็คือ เรื่องชำแหละเก้งป่านะ ซึ่งตาทูลก็บอกข้า มันไม่เหมือนกับที่บอกกับเอ็งนะสิ มันไม่ตรงกันยังไงเล่า
ไม่ตรงยังไงเหรอพานอุ่น
ก็เรื่องที่ตาทูลบอกกับตานั่นแหละ ว่าชำแหละเก้งป่าน่ะ ก็จริงที่ชำแหละตรงกัน แต่ตอนกลับที่บอกว่าอย่างเนื้อเก้งป่าพอกินเสร็จแล้ว มันก็เดินกลับมาเจอข้าในวันนั้น มันคนละเรื่องกับที่เขาบอกตาเลยนะ ตาทูลนะบอกกับข้าว่าขณะที่แกกำลังจะชำแหละเนื้อเก้งอยู่นะถูกเสือโคร่งแอบมาคาบเก้งป่าไปกิน หลังจากนั้นน่ะ แกก็เดินหนีมาเจอข้าในสภาพเปื้อนเลือดส่งกลิ่นคาวมานั่นแหละ หลังจากที่ข้าเจอแกในวันนั้น ข้าก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล แล้วมันก็เหมือนกับว่าชายแก่คนนี้เนี่ย มันไม่ใช่ตาทูลคนเดิมที่พวกเรารู้จักเลยนะ
ทำไมพานอุ่นถึงคิดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
ก็ จากแววตากลิ่นสาบที่เราทั้งสองสูดดมนั่น จากประสบการณ์คนเป็นพรานล่าสัตว์มาเกือบ10 ปี ข้าบอกได้เลยว่า เนี่ย มันกลิ่นสาบเสือชัดๆ
ฮะ สาบเสือเหรอ
ถ้าข้าบอกว่า ตาทูลน่ะเป็นเสือสมิง เอ็งจะเชื่อข้าไหมเล่า
จะเป็นไปได้ไงกัน พานอุ่นก็พูดไปเรื่อยน่ะ
แต่ว่าสัญชาตญาณของพรานของข้าเนี่ย มันบอกแบบนั้นจริงๆนะ
ตาทูลเมื่อได้ยินว่าพรานอุ่นรู้เรื่องของตนแล้ว จึงโกรธแค้นอยากจะบุกไปฆ่าให้ตายซะตรงนั้น แต่ทำได้เพียงเก็บไว้ในใจ แอบฟังพวกเขาต่อไป
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ งั้นมาพิสูจน์เรื่องตาทูลเป็นเสือสมิงกัน ด้วยการกลับไปบอกให้แกจุดไฟแช็กนี้ให้ติดดูต่อหน้าเราทั้งสองเลยเป็นยังไง หรือว่าให้แกปีนต้นไม้ดูก็ได้
จะบ้าเหรอพานอุ่น เกรงใจตาเขา เลิกคิดไร้สาระ แล้วมาช่วยฉันตามหาลูกชายฉันดีกว่า
ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวข้าจะไปดูห้างข้างๆลำธารนั่นก่อน หากมีห้างที่ลำธารกลางป่านั้นจริงๆ แล้วเจอไอ้เพิ่ม ข้าจะได้มันพามากลับบ้านเลยยังไงล่ะ
ถ้างั้นฉันฝากด้วยนะจ๊ะ
ได้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไอ้เพิ่มมันก็เหมือนหลานข้าคนหนึ่ง เดี๋ยวข้าจะกลับมันไปดูตอนนี้เลยเป็นยังไง เอ็งกลับไปบ้านรอฟังข้าที่บ้านตาด้วงนะ เพื่อมีอะไรตาแกจะได้ช่วยเหลือเอ็งได้
ได้จ้ะ หลังจากเสือสมิงเฒ่าเห็นว่านางตาลกับพรานอุ่นแยกกันไปแล้ว จึงคิดที่จะไปดักฆ่าพรานอุ่นกลางป่าข้างๆริมลำธารแทนคืนนี้ เสือสมิงเฒ่านามว่าตาทูลรีบเดินออกจากหมู่บ้านก่อนจะกลายเป็นเสือเร่งฝีเท้ามุ่งตรงไปยังกลางป่าเพื่อดักฆ่า และทำลายหลักฐาน ส่วนพรานอุ่นหลังออกจากหมู่บ้านมาได้สักพักจึงเดินถือลูกซองตรงไปที่ลำธาร หวังจะไปดูห้างตามที่ตาทูลบอก เพื่อพิสูจน์ว่าห้างบนยอดไม้นั้นมีจริงหรือไม่บวกกับตามหาไอ้เพิ่มไปในตัวด้วย หลังจากพรานอุ่นเดินถือลูกซองผ่านพงหญ้าต้นไม้และเถาวัลย์นานาชนิดมาจนถึงกลางป่าอันรกทึบที่อยู่เบื้องหน้าในเวลานี้เสียงนกและสัตว์ต่างๆเปล่งเสียงร้องออกมาตลอดรวมถึงมีสายลมเย็นพัดพาความเย็นเยือกทำให้ความเหนื่อยล้าเบาลงบวกกับเหงื่อของพรานอุ่นแห้งลงไม่เหนียวตัวแล้วเวลาผ่านไปราว3 ชั่วโมงพรานอุ่นเดินมาถึงพงไพรมาจนถึงยามบ่ายแก่ๆในที่สุดก็เดินถึงบริเวณลำธารที่มีน้ำไหลแห่งนี้ก่อนจะมานั่งพักเหนื่อยบนขอนไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกับลำธารสายนี้ แต่ขณะที่กำลังนั่งพักอยู่บนขอนไม้นั้นพรานอุ่นรู้สึกเหมือนมีในตาคู่หนึ่งจับจ้องมายังเขาอยู่ตลอดบวกกับมีสายลมพัดผ่ายอดหญ้าและใบไม้ให้สั่นไหว ทำให้พรานอุ่นหวาดระแวงจนต้องกวาดสายตามองไปรอบๆพงไพรก่อนจะยกปืนลูกซองขึ้นมาเล็งไปในทางที่เขารู้สึกว่ามีอะไรจ้องมองอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักพรานอุ่นที่เห็นว่าสายลมนิ่งไปแล้วบวกกับมีเสียงสัตว์ร้องแตกตื่นเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้สัญชาตญาณในพรานอย่างเขาตื่นขึ้นมา พรานอุ่นจึงลุกขึ้นจากขอนไม้ก่อนจะคว้าลูกซองปืนคู่ใจของเขานำขึ้นมาเล็งไปยังจุดที่น่าสงสัยที่หลังต้นไม้ท่ามกลางพงหญ้าในขณะที่มือกำลังถือปืนเดินเข้าไปดูนั้น การก้าวแต่ละครั้งของพรานอุ่นเกิดความกังวลและความกลัวจนทำให้เหงื่อแตกซีดผสมกับหัวใจที่สั่นอยู่ตลอดเวลาทางด้านเสือสมิงเฒ่าอย่างตาทูนกำลังแอบมองพรานอุ่นที่กำลังถือปืนลูกซองเดินเข้ามาใกล้มันเรื่อยๆในเวลานี้มันรอเพียงให้พรานอุ่นใกล้เข้ามาถึงในระยะที่โจมตีได้ กระทั่งพรานอุ่นเดินเข้ามาในระยะพอดิบพอดีเสือสมิงเฒ่าจึงใช้จังหวะนี้กระโจนไม้จะปิดชีวิตพรานอุ่น
เฮ้ยจะว่าภาพแหบผ้าเฮ้ยอย่านะเว้ย
พรานอุ่นเห็นเสือกระโจนออกมาจากด้านหลังต้นไม้ที่อยู่ในพุ่มหญ้าจึงกดไกปืนลั่นไกใส่ร่างของเสือสมิงเฒ่าไปหนึ่งนัดลูกกระสุนพุ่งเฉียดตัวเสือสมิงเฒ่าอย่างตะทูนไปอย่างฉิวเฉียดก่อนที่พรานอุ่นจะถูกตะปบด้วยกรงเล็บของเสือสมิงตะทูนข่วนเข้ากลางอก จนนอนหงายอย่างล้มทั้งยืนแผ่นหลังของพรานอุ่นกระแทกลงพื้นดินจนฝุ่นลอยฟุ้งกระจาย ก่อนจะถูกเสือสมิงเฒ่าตัวนี้ตะปบตามร่างกายในตอนนี้พรานอุ่นตกที่นั่งลำบากเพราะไม่สามารถหลุดจากการถูกค่อมร่างได้เขาจึงใช้แขนทั้งสองข้าง กันกรงเล็บเอาไว้ก่อนจะอาศัยจังหวะที่มันกำลังบ้าคลั่งอยู่นั้นหยิบไม้ขึ้นมาแทงไปที่ดวงตาของมัน ความเจ็บปวดทำให้เสือสมิงเฒ่าต้องปล่อยพรานอุ่น ที่อยู่ในสภาพนอนหงายสะปักสะบอมไปด้วยฝุ่นและใบไม้แขนทั้งสองข้างของพรานอุ่นอาบไปด้วยเลือดและมีแผลฉกรรจ์ก่อนที่เขาจะมองเห็นเสือสมิงร้ายกำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่เบื้องหน้า เพียงไม่นานหลังจากนั้นเสือสมิงเฒ่าคงทนเจ็บไม่ไหวจึงแปลงกายกลับเป็นตาทูนเพื่อใช้มือของตนดึงไม้ออกจากตา เมื่อพรานอุ่นเห็นว่าเสือสมิงตนนี้เป็นตาทูนอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆในเวลานี้เขารีบประคองตัวลุกขึ้นมาก่อนจะคว้าเอาปืนลูกซองชักปืนขึ้นมายิงซ้ำไปที่ร่างของเสือสมิงเฒ่าหนึ่งนัด ตะทูนที่อยู่ในอารมณ์โกรธเกรี้ยวความเจ็บปวดจากการถูกพรานอุ่นแทงที่ตาจนมีเลือดไหลออกมาจากดวงตาข้างซ้ายมันจึงกลายร่างกลับไปเป็นเสือสมิง เปล่งเสียงคำรามดังก้องพงไพรแล้วกระโจนเข้าใส่ร่างของพรานอุ่นจนนายพรานอย่างเขากระเด็นตกไปที่ลำธารก่อนจะถูกเสือสมิงเฒ่าอย่างตาทูลตามมาตะปบซ้ำ ไม้จะปิดชีพชีวิตคนที่ทำให้มันต้องเสียดวงตา กลางลำธารน้ำไหลแห่งนี้สีขาวใสของน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาบัดนี้ แปรเปลี่ยนเป็นเลือดสดๆของพรานอุ่นเมื่อนายพรานอุ่นเห็นท่าไม่ดีบวกกับแขนที่กันกรงเล็บนั้นเริ่มจะอ่อนแรงแขนทั้งสองมีแผลฉกรรจ์จนเผยให้เห็นกระดูกแล้ว จึงหยิบเอาก้อนหินในลำธารเข้ามากระแทกหัวของเสือสมิงเฒ่าจนมันต้องใช้อุ้งเท้าของเสือร้ายตบเข้าไปที่ใบหน้าของพรานอุ่นจนหันไปเห็นซากศพของไอ้เพิ่มที่ถูกกระแสน้ำพัดมาติดตรงซอกหินตรงนี้ ทันทีที่ในตาของพรานอุ่นเห็นศพที่เหลือเพียงโครงกระดูกนั้น จึงมองไปยังเสื้อผ้าของร่างอันไร้วิญญาณก็ทำให้รู้ทันทีว่านี่คือศพของไอ้เพิ่มหลานชายของตนและคนที่ทำให้มันต้องตายก็คงเป็นใครไม่ได้นอกจากเสือสมิงเฒ่านามว่าตาทูล ความโกรธจัดของพรานอุ่นทำให้เขาสติหลุดรวบรวมแรงที่เหลือ ฮึดขึ้นมาสู้อีกครั้งก่อนจะรีบพยุงร่างอันบอบช้ำคว้าท่อนไม้ที่ลอยมาจากไหนไม่รู้ลุกขึ้นมาตีไปยังร่างของเสือสมิงเฒ่าที่กำลังอยู่ในอาการมึนจากการถูกก้อนหินตีเข้าที่หัวแล้วจึงตวาดด้วยน้ำเสียงที่โกรธจัดว่า
มึงขายเพิ่มใช่ไหมไอ้ทูลไอ้สมิงชั่ว มึงอยากรู้มากนัก งั้นมึงก็ตายตามไอ้เพิ่มไปถามมันดูในเมืองผีสิวะไอ้พลานอุ่น
เมื่อพรานอุ่นกำลังจะฟาดเสือสมิงเฒ่าอีกครั้งแต่ทว่าความไวของเสือนั้นมีมากกว่ามันจึงใช้จังหวะนี้ตอบโต้พรานอุ่นด้วยการตวัดคมเล็บจนพรานอุ่นต้องเอี้ยวตัวหลบแล้วเผลอก้าวเท้าผิดไปเหยียบตะไคร่น้ำจนกระทั่งเสียหลักล้มลงกลจำเบ้าก่อนที่เสือสมิงเฒ่าจะใช้โอกาสนี้ ขึ้นคร่อมร่างของพรานอุ่นแล้วตะปบจนพรานอุ่นอ่อนแอแทบไม่มีแรงจะตอบโต้แล้วมันจึงพูดขึ้นมาว่า
เออ ก็กูนี่แหละ คนขายเพิ่ม หลานของมึงยังไงล่ะ และมึงก็กำลังจะตายตามมันไปยังไง ไอ้พลานโง่เอ้ย
หลังจากเสือสมิงเฒ่าอย่างตาทูลเปิดเผยความจริงว่าตนฆ่าไอ้เพิ่มแล้ว จึงง้างกรงเล็บหวังจะตะปบปิดชีพพรานอุ่น ในตอนนี้พรานอุ่นทำได้เพียงหลับตารอรับชะตากรรม ก่อนจะมีเสียงปืนลูกซองดังขึ้นมาหนึ่งนัด ลูกกระสุนพุ่งตรงอัดกระแทกร่างของเสือสมิงเฒ่า จนมันทรุดลงไปนอนจุกยังพื้นน้ำในลำธารสายนี้ ก่อนที่ตาทูลจะหันมาเห็นเจ้าของกระสุนปืนนั้น คือตาด้วงที่กำลังยืนอยู่กับนางตาลรวมถึงชาวบ้าน เมื่อนางตาลรู้ว่าลูกชายของเธอถูกตาทูลฆ่าตายแล้ว จึงคว้าเอาปืนลูกซองของสามีเธอ ก่อนจะใส่กระสุนอาคม หันปากกระบอกปืน ยิงไปยังกลางอกของเสือสมิงเฒ่า ลูกกระสุนพุ่งตรงไปยังกลางอกของเสือสมิงเฒ่า เจาะทะลุหัวใจของเสือสมิงร้าย ทำให้เสือสมิงเฒ่าอย่างตาทูลล้มทั้งยืนไปนอนหงายสิ้นใจตายในลำธารสายนี้ และเมื่อเสือสมิงเฒ่าตายแล้ว พวกชาวบ้านก็ช่วยกันพยุงร่างของพรานอุ่น และเก็บซากศพที่เหลือเพียงโครงกระดูกของไอ้เพิ่ม กลับไปยังหมู่บ้าน